ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องไนท์ ลำลูกกา Fishing นะครับ วันนี้ก็พอดี ผมพานานามาออกหมายที่คลอง6ฝั่งคลองหลวงนะครับผมหมายนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับผมยังไม่รู้ว่าจะมี ปลาอะไรมากินเหยื่อบ้างหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เป็นคลองแคบๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการผสมเหยื่อการทำรำบ่มกันนะครับผมวันนี้จะใช้เป็นรำบ่ม ทำรำบ่มน้ำหมักนะครับ ว่าส่วนผสมที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับ มีนมเปรี้ยวครับ รสผลไม้รวมนะครับ อย่างที่สองก็เป็นกะทิ แล้วก็มีรำนะครับค่ายไหนก็ได้นะครับผมจะเป็นรำคั่วหรือรำสดก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี แยมโลนะครับ แล้วก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหมักผลไม้นะครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการผสมกันเลยนะครับ กะทิก่อนเลยนะครับ ตามด้วยนมเปรี้ยวนะครับผมรสผลไม้รวมนะครับ ตามด้วยน้ำหมักผลไม้นะครับผม ก็ประมาณ1ทัพพีนะครับ ก็แค่นี้เลยครับผมก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเม็ดแล้วก็ผมไม่เอาออกนะครับ นานาท่านใดจะเอาออกก็ได้นะครับ ก็ใส่รำเลยนะครับ ตามด้วยแยมโลนะครับผม ใส่แค่ครึ่งถุงไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะครับ ก็ผสม รำกับ แยมโลให้เข้ากันก่อนนะครับ รำกับแยมโลก็เข้ากันประมาณนี้นะครับ รำกับแยมโลเข้ากันแล้วแล้วก็เทน้ำ ที่เราผสมเอาไว้เมื่อกี้ได้เลยนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับขั้นตอนนี้รำก็จะออกแฉะๆเลยนะครับผมแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับก็เดี๋ยวพอเราออกหน้าไม้แล้วก็ไปผสม รำกับขนมปังเพิ่มนะครับ มันก็จะพอดีพอดีไม่ต้องใช้น้ำที่หมายก็ได้นะครับ ครับจะออกแฉะแฉะนิดนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเก็บใส่ถุงเอาไว้เลยนะครับ ครับก็มาเก็บใส่ถุงได้เลยนะครับผม ครับแล้วก็มัดปากถุงให้แน่นนะครับผมไล่อากาศออกให้หมดนะครับ ไล่อากาศออกให้มากที่สุดนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ เหยื่อที่ผมใช้นะครับก็อันนี้เป็นรำบ่มนะครับผม อันนี้น่าจะหมักมาได้ประมาณสัก 3-4 คืนแล้วนะครับผม รำบ่มนะครับ อันนี้เป็นขนมปังกะทิสด ขนมปังสดนะครับอันนี้จะผสมกากมะพร้าวอยู่แล้วนะครับผม ก็จะมีลาขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลาออก อันนี้ลำที่ผมบ่มมาก็เป็น ลำถุงละ20 บาทนะครับผม ขนมปังถุงละ20 บาท ลำถุงละ20 บาท1ถุงอย่างละ1ถุงนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันสักนิดนึงก่อนนะครับ หมายนี้ก็เพิ่งยกมาครั้งแรกนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีปลาอะไรบ้างแต่ก็พอเห็นมีน้าๆนั่งตกอยู่บ้างนะครับผม อันนี้เหยื่อที่ผมทำมานี่ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องผสมน้ำที่หมายเลยนะครับผม ก็จะปั้นได้พอดีนะครับส่วนผสมที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็จะออก ร่วนๆพอดีพอดีนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเติม กากมะพร้าวเข้าไปสักหนึ่งกำมือนะครับ ก็ประมาณ1กำมือนะครับ แล้วก็จะมี หัวอาหารปลากินพืช 9933 นะครับก็จะประมาณ1กำมือเหมือนกันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะครับ ปั้นได้เลยนะครับ ส่วนผสมที่ผมทำไว้ไม่ต้องผสมน้ำที่หมายก็จะพอดีพอดีเลยนะครับ ผมจะใช้เป็น เม็ดโฟมทั้งหมดเลยนะครับผม ตะกร้อที่ผมใช้จะเป็น ตะกร้อทำเองนะครับ ก็ ความยาวอยู่ที่2 เซนครึ่งนะครับอันนี้ผมทำเอง ใช้ดวงเบ็ดชินุ 0.8 บนล่างนะครับ2ตัว ก็ปั้นเหยื่อเท่ากับลูกมะนาวนะครับผม เดี๋ยวเรามาปั้นเหยื่อให้ครบแล้วเดี๋ยวมาลงเบ็ดกันเลยดีกว่าครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูสภาพหมายกันสักนิดนึงนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นคลองเล็กๆนะครับไม่กว้างนะครับฝั่งนู้นก็รถก็วิ่งได้นะครับแต่ที่จอดอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ก็เป็นคลองเล็กๆไม่ได้กว้างนะครับตรงนู้นก็มีนานาตกปลานั่งลงเบ็ดอยู่เหมือนกันนะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นป่าหญ้านะครับ ถนนก็ค่อนข้างแคบรถต้องจอดหลายทางนิดนึงนะครับ รถสวนกันได้แค่2เลนนะครับ ขยะตรงจุดนี้ นานักตกปลาที่มาก็ค่อนข้างจะรักษาความสะอาดได้ดีเลยครับยังไงถ้านาท่านไหนจะมาก็ ฝากเรื่องขยะด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลงเบ็ดไม้แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อาหารว่างครับช่วงรอปลากินครับ ขนมปังกับโค้กครับรองท้องครับผม เท่าที่ดูในคลองก็ยังไม่เห็นปลาขึ้นอะไรเลยนะครับผม ปลาค่อนข้างเงียบเลยครับ20 นาทีแล้วก็ยังไม่มีปลามาฉวยเหยื่อเลยนะครับ นะครับแต้มแรกมาแล้วนะครับจากที่รอเกือบ1 ชั่วโมงนะครับไซส์สวยเลยครับผม ครับ หลุดนะครับ ครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมปลานิลแต้มแรกนะครับวันนี้ ไม่แห้วแล้วนะครับ
เย้
แต้มที่2นะครับมาติดๆเลยนะครับเป็นปลาแขยงนะครับ แต้มที่3ก็เป็นปลาตะเพียนนะครับ มาอีกแต้มนะครับนะ เป็นปลากระมังนะครับ ครับก็นานาครับ หมายนี้ที่ผมมาลงนี่ก็อยู่ช่วงระหว่าง คลองรังสิตกับคลองหลวงนะครับผม เป็นช่วงระหว่างคลองหกช่วงระหว่างกลางๆพอดีครับ รังสิตเข้ามา ตรงนั้นรู้สึกว่าน้ำจะเสียนะครับผมน้ำดำๆผมก็เลยขึ้นมาช่วงระหว่างกลาง ระหว่างรังสิตกับคลองหลวง ตรงนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับผม เงียบสงบดีครับผมลมเย็นสบายครับ แต่ว่าปลาจะกินห่างตัวหน่อยครับผม นั่งตกไปเรื่อยๆครับยังไงก็ได้ปลากลับบ้านแน่นอนแล้วครับวันนี้ ครับติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันนะครับผม แต้มที่5นะครับเป็นขยงนะครับผม ปลาที่นี่กินห่างตัวมากเลยนะครับผม นะครับขยงมาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับผม ครับนานาครับเมื่อกี้ผมเดินไปถามน้าที่ตกปลาลงเบ็ดอยู่ตรงด้านฝั่งนู้นนะครับผม เห็นน้าเขาบอกว่าปลาเข้าช่วง8 โมงนะครับถึง9 โมงเข้าดีหน่อยน้าเข้าได้ปลานิลไซส์สวยๆฝ่ามือฝ่ามือไป 4-5 แต้มเหมือนกันนะครับ ก็ของเรามาก็ค่อนข้างจะสายครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อไปติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันต่อไปครับ ครับเป็นปลากระมังนะครับผม ครับก็สวัสดีนะอีกรอบนะครับผมตอนนี้พอดีผมย้ายมาอีกหมายหนึ่งนะครับ หมายเก่าปลาค่อนข้างจะกินห่างตัวมากเลยทีนี้ผมขึ้นมาทางฝั่งคลองหลวงอีกนิดนึงไม่แน่ใจว่า จะมีปลากินหรือเปล่านะครับผมก็มาลองดูกันครับ ย้ายหมายมาประมาณ1 กิโลครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูติดตามเชียร์กันครับ ครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีมาลงหมายที่ใกล้กับที่เขาทางวิทน้ำเข้านาอาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ครับก็เป็นปลากระมังนะครับผม ครับก็สวัสดีนานานะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบจะ4 โมงแล้วนะครับวันนี้ปลากินห่างมากเลยครับผม ย้ายหมายมาได้ชั่วโมงครึ่งเพิ่งจะได้2 แต้มนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เก็บของกลับบ้านเลยดีกว่าครับผม ก็เดี๋ยวมาดู ผลงานที่ได้วันนี้นะครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับก็มีปลานิลไซส์ใหญ่อยู่ตัวเดียวนะครับผมนอกนั้นก็เป็นปลาประมาณ3 นิ้วนะครับ วันนี้ปลาค่อนข้างจะกินห่างตัวมากเลยครับผม เงียบมากครับย้ายหมายมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่งก็ ไม่ได้แต้มเพิ่มเท่าไหร่นะครับปลาขยงที่ได้มา หลุดไปนะครับผม ก็น่าจะหลุดจากรู ของ ที่ขังเนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องไปหาดูครับผมว่า มันรั่วอยู่ตรงไหนนะครับมันขาดตรงไหนปลามันถึงได้หลุดไปได้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครชอบก็ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ